สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมหมอหนุ่มนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับ รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกไม่ยากอย่างที่คิด วันนี้ผมอยู่กับคุณหมอชอนะครับ คุณหมอชอเป็นหมอเด็กที่เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับโรคโรคหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับยุงด้วยครับ เมื่อหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยมีการพูดถึงโรคนี้บ่อยครั้งมากนะครับ มีการพูดถึงโรคซิก้า บางคนก็เรียกว่าไข้ซิก้า บางคนก็คิดพูดว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสซิก้านะครับ อาจารย์ฉอครับ โรคนี้มันเป็นโรคใหม่ หรือมันเป็นโรคเก่า ทำไมในอดีตเราไม่ได้รู้จักโรคนี้เลยครับ
จริงเป็นโรคเก่าแล้วค่ะ ประเทศไทยเราก็เคยเจอมานานมากแล้ว แต่ว่าประเทศไทยสิ่งที่เราเจอบ่อยและบูมมากกว่าเกิดอันตรายมากกว่าเนี่ยก็คือเป็นไข้เลือดออก เราก็เลยไม่ได้พูดถึงซิก้ากันมาก อย่างที่อาจารย์หนุ่มพูดเลยค่ะ ก็คือสักช่วงปีสองปีที่ผ่านมาที่มีข่าวดังขึ้นมา เนื่องจากมีคนท้องที่เป็นซิก้าแล้วคลอดลูกออกมา แล้วเกิดอาการลูกเนี่ยมีหัวเล็ก ก็เลยเกิดเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีการติดตามย้อนกลับไปว่าทำไมเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยมีหัวที่ค่อนข้างเล็ก แล้วเกิดผลกระทบต่อด้านพัฒนาการ เขาก็เลยย้อนกลับไปเจอเนื่องจากว่าเกิดจากการติดเชื้อซิก้านั่นเอง ต้องพูดว่าประเทศไทยเราโชคดีมากค่ะ ถึงแม้เราจะเคยมีซิก้ามาก่อน หรือว่าปัจจุบันในช่วงปีสองปีที่เราตรวจเจอเคสซิก้าเนี่ย เราพบว่าคนท้องที่ติดเชื้อซิก้าในประเทศไทยเราเนี่ยมีโอกาสที่จะคลอดลูกมาแล้วหัวเล็กเนี่ยต่ำกว่าฝั่งลาตินอเมริกามาก ซึ่งยังไม่มีข้อพิสูจน์ชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุใด แต่เขาคิดว่ามีสองอย่างค่ะ อันแรกสายพันธุ์เองเนี่ยของซิก้ามีหลายสายพันธุ์ ฝั่งเอเชียกับฝั่งลาตินอเมริกาอาจจะมีความแตกต่างกัน ก็เลยมีผลด้านหัวเล็กในทารกตั้งครรภ์ที่เกิดทารกที่เกิดออกมาเนี่ยไม่เท่ากัน อันที่สองเขาก็บอกว่าหรือว่าเพราะเรามีไข้เลือดออก เรามีไวรัสเดงกีซึ่งไวรัสกลุ่มใกล้เคียงกันเนี่ยช่วยไว้หรือเปล่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คงยังเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์กำลังสืบเสาะค้นหาข้อมูลว่าทำไมเราถึงมีน้อยกว่า แต่คิดว่ามันทำให้เราโชคดีค่ะ เราเลยไม่เจอเคสที่คลอดออกมาและหัวเล็กแบบลาตินอเมริกา
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าความสำคัญของซิก้าเนี่ยอยู่ที่การป่วยในคนท้อง ถ้าป่วยในคนท้องมีโอกาสที่ลูกจะคลอดมาหัวเล็กเพิ่มขึ้น แต่ในประเทศไทยเนี่ยก็เจอไม่มากเหมือนประเทศในกลุ่มลาตินอเมริกา แต่ความสำคัญอยู่ที่การติดเชื้อ ในคนตั้งครรภ์ นะครับเพราะฉะนั้นคนการติดเชื้อในคนทั่วไป ที่ไม่ได้ตั้งครรภ์มันไม่ได้สำคัญใช่ไหมครับมันรุนแรงเหมือนไข้เลือดออกไหมครับที่จะทำให้เลือดออกเยอะๆและเสียชีวิตได้อาการมันเป็นยังไงครับ
ค่ะในคนทั่วไปเนี่ยต้องถือว่าอาการน้อยมากไม่มีความรุนแรงเหมือนไข้เลือดออกที่จะมีเลือดออกได้มีโอกาสช็อกได้อาการทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องไข้เหมือนกันมีตาแดงมีผื่นขึ้นหรือว่ามีปวดข้อแต่อาการทุกอย่างที่แจ้งให้ฟังเนี่ยจะเป็นแค่อาการเล็กน้อยการรักษาก็เป็นการรักษาตามอาการประคับประคองนะคะก็ส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเป็นโดยที่ไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าเคยติดเชื้อนี้มาแล้ว การรักษาก็อาจจะมาตรวจแล้วก็ให้กินยาตามตามอาการเท่านั้น จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะ เกิดขึ้นได้และมีปัญหาคือกลุ่มที่เกิดอาการแขนขาอ่อนแรง ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอว่าเป็นแขนขาอ่อนแรงแล้วพอซักย้อนกลับไปก็เหมือนจะมีการประวัติว่าเคยมีไข้มีผื่นนำมาก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีภาวะแทรกซ้อนจากซิก้าแต่ว่าก็เจอค่อนข้างน้อยเช่นเดียวกัน
เพราะว่าฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการติดเชื้อซิก้าเนี่ยมันไม่ได้รุนแรงเท่าไข้เลือดออกไม่ได้มีเลือดออกอะไรเยอะแยะไม่ถึงกับนั้นช็อกตายนะครับเป็นก็ดูเหมือนว่าจะหายไปได้เองอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนนิดหน่อย ฟังดูเหมือนอาการผื่นจะเป็นอาการที่เด่น มากกว่าไข้เลือดออกนะครับทีนี้ความสำคัญของมันเท่าที่ฟังดูมันคล้ายๆโรคหัดเยอรมันไหมครับที่ในหญิงตั้งครรภ์ถ้าเป็นหัดเยอรมันเนี่ยมีโอกาสที่จะลูกลูกพิกลพิการอาการก็ดูคล้ายๆหัดเยอรมัน วิธีการคิดเนี่ยเราเราห่วงคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะว่าหัดเยอรมันในคนทั่วไปเราก็ไม่ได้กลัวอะไรมากแต่หัดเยอรมันในคนท้องเรากลัวมาก
ใช่เลยค่ะอาจารย์หนุ่มก็คือมีลักษณะคล้ายๆหัดเยอรมันเลยก็คือลูกที่คลอดออกมามีโอกาสมีภาวะแทรกซ้อนที่เราต้องตรวจติดตามแต่ข้อแตกต่างกับหัดเยอรมันก็คือเรายังไม่มีวัคซีนป้องกันเหมือนหัดเยอรมัน ปัจจุบันนี้ถ้าหญิงที่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เราก็จะแนะนำว่าถ้าไม่แน่ใจว่าเคยมีภูมิ หัดเยอรมันหรือเปล่าเราอาจจะฉีดวัคซีนป้องกันก่อนแล้วค่อยตั้งครรภ์ได้แต่ของซิก้าเองตอนนี้ยังไม่มีวัคซีน แล้วก็วิธีการติดมันติดจากยุงดังนั้นกลายเป็นว่าการป้องกันเราจะต้องป้องกันยุงกัดมากกว่าค่ะ การติดตามในเด็กก็มีติดตามคล้ายๆโรคหัดเยอรมันเลยค่ะก็ต้องมีติดตามตรวจหลายๆอย่างตรวจตาตรวจหูตรวจสมองถ้าเกิดจากแม่ที่ติดเชื้อไวรัสซิก้า
อาจารย์ครับอาจารย์บอกว่าป้องกันไม่ให้ยุงกัดทีนี้มันเป็นไปได้ยังไงในประเทศไทยล่ะครับแล้วเรา เราจะแนะนำแม่ยังไงอ่ะคือแม่จะต้องบอกหมอสูระหว่างฝากท้องแล้วให้เราติดตามหรือหรือควรจะทำยังไงครับเพราะว่า พี่ก็เป็นห่วงว่าการป้องกันไม่ให้ยุงกัดนี่มันเป็นไปได้ยากเหลือเกินวัคซีนก็ไม่มี อาจารย์มีแนวทางในการ ช่วยที่จะทำไม่ให้ คนติดเชื้อไวรัสซิก้าได้โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ซึ่งน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าภาวะแทรกซ้อนมันรุนแรงนะครับ
เอ่องั้นคงต้องสองทางค่ะถึงแม้จะป้องกันยุงได้ยากแต่คงต้องพยายามทำ ก็อาจจะไม่ว่าจะเป็นทั้งติดแผ่นไล่ยุงใส่เสื้อแขนยาวหรือว่าอย่างที่รู้ว่ายุงนี้มันกัดช่วงกลางวันใส่เสื้อผ้ามืดๆอะไรเงี้ยอาจจะต้องเลี่ยงไปแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีอาการเหมือนไข้ออกผื่นตาแดงปวดเมื่อยตามตัวอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องไปพบแพทย์หรือว่าแจ้งคุณหมอสูร่วมด้วยในการคัดกรองจากอัลตราซาวด์เนี่ยช่วงเบื้องต้นเนี่ยจะได้เราจะได้ติดตามอาการไปได้ค่ะเราก็จะมีแนวทางในการดูแลหญิงตั้งครรภ์อีกทีถ้ามีการติดเชื้อไวรัสซิก้า
เพราะว่าคนธรรมดาก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกยุงกัด แต่ที่ถ้าเป็นหญิงตั้งครรภ์ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าซิก้า ไม่มีทางในการป้องกัน ไข้เลือดออกยังมีทางในการป้องกันมากกว่าอีกนะครับ อยากให้อาจารย์ชอช่วยสรุปว่าในฐานะที่เราเป็นประชาชนทั่วไปสังคมควรจะรับรู้อะไรเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าครับ
ไวรัสซิก้าจริงๆแล้วในคนทั่วไปไม่รุนแรงค่ะดังนั้นกลุ่มคนที่ต้องเฝ้าระวังมีเพียงกลุ่มหญิงตั้งครรภ์เท่านั้นงั้นการป้องกันทั่วไปก็จะช่วยก็คือการป้องกันไม่ให้ถูกยุงกัดซึ่งนอกจากจะป้องกันซิก้าก็จะป้องกันไข้เลือดออกและป้องกันไวรัสชิคุนกุนยาอีกค่ะดังนั้นพื้นฐานก็คงอยากให้หลีกเลี่ยงป้องกันการถูกยุงกัดเนาะ ห้าปอทั้งหลายถ้าทำได้ก็อาจจะต้องช่วยกันทำค่ะปรับเปลี่ยนปิดปฏิบัติกันนะคะก็หลังจากนั้นถ้ามีอาการไข้ออกผื่นก็อย่าลืมแจ้งแพทย์ที่ ร่วมกันดูแลค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ฉอมากครับ สำหรับวันนี้ผมกับอาจารย์ฉอก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ติดต่อผมได้ที่แฟนเพจคลินิกจุฬาคิดส์คลับ สวัสดีครับ